สวัสดีครับมาพบกับผมมันบดบทเรียนนะครับ วันนี้จะมาในบทเรียนเรื่องการสอนให้โมเดลทานข้าวนะครับ นี่อย่างเช่นอันนี้ผมจะลองกินซูชินะครับ ปล่อยซูชิใส่ปากครับ เห็นไหมโมเดลก็จะงับซูชิเข้าไปในปากนะครับ เอ่อเรามาลองที่ไข่ดาวชิ้นนี้บ้างนะครับ ไข่ดาวชิ้นนี้ผมจะเอามาเล่นนิดหน่อยนะครับ ก็คือผมผมจะลองวางบนหัวดู นี่นะครับ จะเห็นว่ามันติดกับหัวนะครับ มันไม่ได้งับเข้าไป ถ้าวางกับไหล่นะครับ ก็จะติดอยู่กับไหล่ไม่ได้กินเข้าไป แต่ถ้าวางเข้าที่ปากปั๊บ งับง่ำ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 เห็นไหมครับ มันจะเคี้ยวเข้าไปเลย แล้วก็ถ้าเป็นของกินที่เราไม่ได้กินเปลือกเข้าไปนะครับ อย่างเช่น แก้วน้ำเนี่ยเราก็สามารถตั้งค่าให้มันมาอยู่ที่ปากได้โดยที่เราไม่งับเข้าไปนะครับ สามารถตั้งค่าได้แบบนี้ แล้วก็ของกินที่เป็นขนมปังก็สามารถเข้าปากไปได้แบบนี้ วิธีตั้งค่านะครับทำอย่างไร เดี๋ยวจะตัดฉากไปให้ดูเลย อ่าสำหรับวิธีตั้งค่าโมเดลนะครับ ให้กินของเข้าไป เราจะเริ่มกันที่โมเดลที่ยังไม่ได้ผ่านการตั้งค่าก่อนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ต่อให้เอาของกินไปวางที่ปากนะครับ ก็จะแค่ติดอยู่กับปากเฉยๆ มันจะไม่ไม่ได้กินเข้าไป วิธีทำให้โมเดลกินเข้าไปนะครับ ให้เราเปิดเมนูขึ้นมากดที่ฟันเฟืองครับ แล้วก็ไปที่ เมนูที่สามนะครับ ที่เป็นรูปโมเดลกับฟันเฟือง มาที่คำว่า Customize Model ครับ Customize Model เสร็จปั๊บเลือกบรรทัดที่สองครับ Select ArtMeshes that delete item on drop นะครับ แปลว่า จุดของโมเดลที่จะทำให้หายทำให้ item หายไปเมื่อวางลงไปบนจุดนั้นนะครับ จุดที่เราต้องการก็เป็นส่วนของใบหน้านะครับ ถ้าเอาขนมปังชิ้นนี้ไปวางที่ที่ปากที่ตาหรืออะไรอย่างนี้ให้มันหายไปนะครับ เเราจะเลือกคลิกจากตรงนี้เลยก็ได้เอา ปากส่วนล่าง ปากส่วนบน ปาก ผิวหนังปากส่วนบน แล้วก็ปากนี่นะครับ เออแล้วผมอยากได้ส่วนใบหน้าด้วย แต่ผมไม่รู้ว่าใบหน้าเขาตั้งค่าไว้ตรงไหน ผมก็ใช้วิธีเลื่อนให้มันไฮไลท์นะครับ แล้วผมก็คลิกเอา เอาใบหน้ามาด้วย อ่า นี่ไง face เอาส่วนหน้ามาด้วยนะครับ แล้วก็กด Customize Model ครับ เช็คอีกทีหนึ่งว่า เอ่อ Select ArtMeshes มันมาครบแล้ว นี่นะครับ นี่ปากบน ปากล่าง แล้วก็ส่วนหน้ามาแล้ว แล้วเราก็ลอง test ครับ จับ item สักชิ้นหนึ่งแล้วก็มาวางที่ส่วนหน้าของโมเดลครับ มันต้องกินไป อ่า เรียบร้อย แบบนี้ถือว่าสำเร็จนะครับ กดโอเคได้เลย ต่อมาครับเราจะมาสอน เอ่อวางโมเดลนะครับ อย่างที่ว่ามันจะมีโมเดลที่โมเดลกิน แล้วก็เครื่องประดับบางชิ้นที่โมเดลไม่กินนะครับ อย่างเช่นอันนี้ต่อให้มาวางที่หน้ามันก็จะไม่กินเข้าไป เทคนิคอยู่ตรงนี้ครับคำว่า pin to Live two D model นะครับ ถึงจะเป็นขนมปังเหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่กด pin to Live two D model ไว้เนี่ยไว้เนี่ย มันจะไม่กินครับ เห็นไหม แต่ถ้าเราทำขนมปังมาเหมือนเดิมครับ แต่ขนมปังชิ้นนี้เลือกว่า pin to Live two D model นะครับ นี่ ขนมปังชิ้นนี้ก็จะจะสามารถกินเข้าไปได้ครับแบบนี้ วิธีทำที่ค่อนข้างง่ายเลย แล้วก็สามารถจะไปใช้งานได้นะครับ ถ้าเรากำลังไลฟ์อยู่แล้วเราอยากจะพักทานข้าวแล้วอยากให้คนดูเขาไม่ไม่ขัดอารมณ์แล้วก็มีส่วนร่วมกับไลฟ์ของเรานะครับ ก็สามารถนำไปใช้งานได้ วันนี้ก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายจ้า เจอกัน